สวัสดีครับ วันนี้มาเรียนรู้เรื่องแผนภูมิรูปวงกลมนะครับ แผนภูมิรูปวงกลม Pie chart or Circular chart นะครับ ตอนนี้เป็นตอนการสร้างแผนภูมิรูปวงกลมตอนที่หนึ่งทับหนึ่งนะครับเน้นเรื่องการสร้างแผนภูมิรูปวงกลมนะครับ ในเนื้อหานี้เราจะมีเรียนรู้เรื่องการหาอัตราส่วนหรือสัดส่วนนะครับ สอง การหาค่าร้อยละนะครับร้อยละ สาม การหาขนาดของมุมที่จุดศูนย์กลางของวงกลม สี่ การสร้างแผนภูมิรูปวงกลมนะครับที่เราสร้างแผนภูมินะครับรูปวงกลมนะครับนี่ครับนะแผนภูมิรูปวงกลม เนื้อหาความรู้นะครับ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตั้งแต่ปีที่หนึ่งปีที่หกนะครับ สื่อที่ใช้ในการเรียนการสอนวันนี้ก็ยังมีการเพิ่มเติมนะครับ ที่เราต้องใช้คือวงเวียนนะครับ นะครับ อ่าเดี๋ยวเราเข้าสู่บทเรียนครับในการสร้างแผนภูมิรูปวงกลมนะครับ อ่าข้อหนึ่งครับ จงสร้างแผนภูมิรูปวงกลมนะครับจากข้อมูลในตารางที่กำหนดให้ ครูให้ตารางมาหมู่เลือดนะครับแล้วก็ความถี่ช่องแรกหมู่เลือดนี้ประกอบด้วยเลือดหมู่ A หมู่ B เอ บี แล้วก็หมู่ O นะครับ เลือดหมู่ A มีความถี่แปดนะก็คือก็คือจำนวนคนนะครับแปดคนนะครับ B มีสิบสองคน หมู่ เอ บี มีหกคน หมู่ O สิบสี่คน รวมหมดสี่สิบคนนะครับ เราสร้างแผนภูมิรูปวงกลมนะครับขั้นตอนแรกในการทำนะครับเราเริ่มดูหลักการคิดสักนิดหนึ่งนะครับ ที่ต้องเกี่ยวข้องคือหนึ่ง ต้องหาขนาดของมุมที่จุดศูนย์กลางของวงกลมนะครับเราต้องหาให้ได้นะครับ ข้อหนึ่งหาอัตราส่วนนะครับขั้นแรกคือหาอัตราส่วนหรือเราหาสัดส่วน ก็โดยโดยการนำข้อมูลชั้นที่มีความ นำข้อมูลความถี่ชั้นที่ต้องการนะครับหารด้วยผลรวมความถี่ ทั้งหมดนั่นเองผลรวมความถี่ทั้งหมดนะครับ นะครับผลรวมความถี่ เช่นอย่างเงี้ยผลรวมความถี่ก็คือสี่สิบนักเรียนชั้นที่ต้องการคือชั้นไหนถ้าชั้นชั้นแรกหมู่ A ก็มีแปดคนนะครับเดี๋ยวดูตัวอย่างอีกทีนะครับ ข้อสองจากข้อหนึ่งที่เราได้อัตราส่วนมาแล้วให้คูณกับสามร้อยหกสิบองศานะครับเอามาคูณกับสามร้อยหกสิบองศาก็จะได้มุมที่จุดศูนย์กลางของวงกลมนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปถ้าเราต้องการหาค่าร้อยละนะครับ ก็ใช้ข้อแรกครับเอาจากอัตราส่วนที่ได้มาคูณกับหนึ่งร้อยนะครับมาคูณหนึ่งร้อยเราจะได้ร้อยละทันทีนะครับ ต่อจากนั้นเราก็ไปเขียนกราฟได้เลยนะครับโอเคครับรู้ขั้นตอนนะครับ อ่าหัวเริ่มตอนครับขั้นแรกครับ ขั้นตอนที่หนึ่งหาอัตราส่วนหรือสัดส่วน ของข้อมูลชั้นที่หนึ่งชั้นนี้ครับชั้นแรกครับหมู่ A นะ ก็เราเริ่มครับ ความถี่ต้องการคือแปดเอาแปดมาใส่นะครับนะแปดนะครับส่วนความถี่ทั้งหมดผลรวมความถี่ก็สี่สิบนะครับตรงนี้ครับสี่สิบ ก็ได้เป็นหนึ่งส่วนห้าเอาไม่แปดตัดถ้าแปด หนึ่ง แปด แปด ห้า สี่สิบถูกไหมครับเราได้อัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งส่วนห้านะครับหนึ่งส่วนห้าหรือสัดส่วนหนึ่งส่วนห้านะครับอ่าต่อไปครับเราจะไปหาครับร้อยละ นะครับหาค่าร้อยละ ก็เอานี่ครับหนึ่งส่วนห้าคูณได้ร้อยเลยครับห้าหารหนึ่งร้อยได้ยี่สิบก็ตอบว่าร้อยละยี่สิบนะครับถ้าเราตอบถ้าเราหาร้อยละก็ตอบร้อยละยี่สิบ ต่อไปถ้าหาขนาดมุมจุดศูนย์กลางนะครับของวงกลมนะครับเราก็เริ่มครับก็เอาหนึ่งส่วนห้าคูณได้สามร้อยหกสิบองศา นี่ครับคูณได้สามร้อยหกสิบองศาเห็นไหมครับทันนะครับ ห้า หารสามร้อยหกสิบองศาได้เจ็ดสิบสององศาก็แสดงว่าชั้นชั้นความถี่แปดมีมุมจุดศูนย์กลางคือเจ็ดสิบสององศานะครับอันแรกนะครับ ต่อไปชั้นที่สองหมู่ B โอเคไหมครับก็สิบสองส่วนสี่สิบเท่ากับ เอาแม่สี่หารสี่ สามสิบสอง สี่หารสี่สิบได้สิบนั่นเองได้สามส่วนสิบถูกไหมครับ ต่อไปก็ถ้าเราหาค่าร้อยละเราก็ร้อยมาคูณนะครับสิบหารร้อยได้สิบ สิบคูณสามได้สามสิบ ต่อไปหามุมจุดศูนย์กลางก็เอาสามส่วนสิบเนี้ยมาคูณสามร้อยหกสิบองศา นะครับก็สิบไปหารสามร้อยหกสิบองศาได้สามสิบหก สามสิบหกคูณสามได้หนึ่งร้อยแปด ก็ชั้นที่สองนี้มุมจุดศูนย์กลางได้หนึ่งร้อยแปดองศา โอเคนะครับ ต่อไปครับ หาชั้นที่สามครับชั้นต่อไปนะ เอ บี หมู่ เอ บี นะครับ นี่ครับก็เข้าหกตั้งหารได้สี่สิบ นะครับ ทอนเราเอาแม่เอาแม่สองตัดสอง หก สอง สามเป็นหก สองหารสี่สิบได้ยี่สิบอัตราส่วนได้สามส่วนยี่สิบ ต่อไปก็หาร้อยละถ้าเราหาร้อยละก็ร้อยมาคูณนะครับ ร้อยมาคูณยี่สิบหารร้อยได้ห้า ห้า สามสิบห้าตัวนี้ได้ร้อยละร้อยละสิบห้านะครับ ต่อไปมุมจุดศูนย์กลางเราก็เอาสามส่วนยี่สิบเนี่ยคูณกับสามร้อยหกสิบองศา เราก็ได้เป็นห้าสิบสี่องศา โอเคไหมครับทันนะครับอ่าต่อไปนะครับ ต่อไปหาข้อมูลชั้นที่สี่กรุ๊ป O หมู่ O นะครับชั้นที่สี่ ก็เอาสิบสี่ตั้งหารที่สี่สิบนะ นี่สิบสี่ส่วนสี่สิบนะครับเราทอยเป็นส่วนต่างเอาแม่สองตัดสอง เจ็ดสิบสี่ สองหารสี่สิบได้ยี่สิบก็เจ็ดส่วนยี่สิบ ต่อไปหาร้อยละนักเรียนก็เอาร้อยมาคูณ ยี่สิบหารร้อยได้ห้า ห้า เจ็ด สาม ห้าก็ตอบร้อยละสามสิบห้านะครับ หาขนาดมุมจุดศูนย์กลางแล้วก็เจ็ดส่วนยี่สิบคูณได้สามร้อยหกสิบองศา นะครับ คำตอบได้หนึ่งร้อยยี่สิบหกองศา ทันไหมครับ จากสี่ชั้นที่เราหามา คุมเขียนตารางก็จะได้นี่ครับ ขนาดของมุมจุดศูนย์กลางชั้นที่หนึ่งหมู่ A มีขนาดเจ็ดสิบสององศา หมู่ B ชั้นที่สอง ได้หนึ่งร้อยแปดองศา ชั้นที่สามหมู่ เอ บี ได้ห้าสิบสี่องศา และชั้นสุดท้ายชั้นที่สี่หมู่ O ได้หนึ่งร้อยยี่สิบหกองศานะครับตรงกันใช่ไหมถ้าเรารวมกันทุกชั้นมันจะรวมกันได้สามร้อยหกสิบองศาพอดี ถูกไหมครับเพราะวงกลมมุมภายในวงกลมรวมกันได้สามร้อยหกสิบองศา รอบวงรอบจุดศูนย์กลางนะครับรอบจุดศูนย์กลางวงกลมได้สามร้อยหกสิบองศา โอเคครับจากข้อมูลนี้เราจะมาเขียนกราฟวงกลมต่อไปครับอ่ามาดูการเขียนกราฟวงกลมนะครับอันนี้เข้าใจนะครับสเต็ปการหานะครับ ขั้นแรกก็เขียนวงกลมขึ้นมาครับอ่าวงกลมนะก่อนแล้วนี่มันที่หนึ่ง นะครับ วงกลมนะครับ ลากเส้น ส่วนเส้นตรงมาครับมาที่เส้นรอบวงนะครับอุกลากมา นี่ขั้น step หนึ่งลากมานะครับเป็นจุด B นะฮะเราจะเริ่มต้นตรงนี้ครับอ่าชั้นที่หนึ่ง หามุมจุดศูนย์กลางได้เจ็ดสิบสององศา กูใช้เครื่องช่วยครับ วงเวียนครับวัดครับเจ็ดสิบสององศาการวัดตรงนี้ให้ตรงนะฮะ ให้ตรงนะ กูลากมาให้ตรงนะ ตรงนี้ต้องตั้งฉากพอดีนะครับตั้งฉากนะการวัดนะ ไปเจ็ดสิบสององศาก็เริ่มครับ วัดทวนเข็มนะครับสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบสองตรงนี้ครับประมาณนี้เจ็ดสิบสององศาแล้วเราขีดเส้นเชื่อมนะครับเจ็ดสิบสอง นี่ครับเจ็ดสิบสององศานะฮะกูเป็นจุด C นะเจ็ดสิบสององศาอ่าก็ดึงออกมาใครเห็นนะ นี่ครับได้เจ็ดสิบสององศา นี่ครับหมู่ A ก็กินพื้นที่ไปเจ็ดสิบสององศาตรงนี้ครับ โอเคนะครับ ต่อไป หมู่ B หนึ่งร้อยแปดองศาเหมือนเดิม เอาละครับทาบนะครับทาบเส้นนี้นะครับเส้นนี้นะครับวัดขึ้นไปเท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยแปดองศาเริ่มครับทวนเข็มนะครับสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อย แล้วไปหนึ่งร้อยแปดไม่ถึงหนึ่งร้อยสิบครับอยู่ประมาณนี้ครับหนึ่งร้อยแปดองศานะครับหนึ่งร้อยแปดองศาตรงนี้นะครับเราลากเส้นเชื่อมครับ นี่ครับทันไหมฮะหนึ่งร้อยแปดองศานี่ครับจากนี้จากนี้มานะครับหนึ่งร้อยแปดองศา คุณดึงออกมาให้เห็นนะนี่ครับหนึ่งร้อยแปดองศา ทาบครับ ให้แนบนะครับ อ่านี่ครับวัดนะครับจากนี้มานะครับเส้นสีแดงนะครับวัดขึ้นมานะครับไปห้าสิบสี่องศาก็นับไปครับสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบประมาณนี้ครับห้าสิบสี่องศานะครับไม่ถึงหกสิบนะครับห้าสิบสี่องศาลากเส้นเชื่อมครับ นี่ครับ ห้าสิบสี่องศานี่ครับเห็นนะเส้นสีแดงตรงนี้สีชมพูเนี่ยนะคุณดึงออกมานะครับ นี่ครับห้าสิบสี่องศา หมู่เลือด เอ บี กินพื้นที่ไปห้าสิบสี่องศานะครับ ต่อไปหมู่ โอ หนึ่งร้อยยี่สิบหกนี่ก็อันสุดท้ายไม่ต้องวัดแล้วครับได้เลยครับนะครับ หนึ่งร้อยหก หนึ่งร้อยยี่สิบหกองศาได้เลยครับ เราลองรวมกันดูครับสี่มุมนี้บวกกันได้เลยสามร้อยหกสิบองศาพอดีนะครับนี่ครับเราจะได้พื้นที่ออกมาเห็นไหมครับโดยใช้วงเวียนในการ วัดนะครับจะได้ง่ายขึ้นเห็นครับอ้าวใส่สีครับ นี่ครับใส่สี ฉะนั้นแผนภูมิที่เกิดขึ้นเรียกแผนภูมิวงกลมจากข้อมูลนะครับเห็นไหมครับ ทันไหมครับอันนี้ เปอร์เซ็นต์นักเรียนมาใส่ร้อยละมามาใช้ก็ได้ครับถ้านักเรียนใช้ร้อยละนะครับเนี่ยจะใส่ร้อยละได้ครับนะถ้าเขียนไปร้อยละยี่สิบร้อยละสามสิบ ร้อยละสิบห้าร้อยละสามสิบห้าก็ได้ครับนะถ้ายังไม่มีข้อมูลในการเขียนจะเขียนไม่เขียนก็ได้แต่ที่ครูจะใช้แค่ขนาดมุมจุดศูนย์กลางนะครับ โอเคนะครับทันฮะก็ได้ภาพออกมา ข้อที่สองครับจงสร้างแผนภูมิรูปวงกลมจากข้อมูลในตารางที่กำหนดให้ครูใช้ตารางแบบเดิมนะครับหมู่เลือดประกอบด้วย A B A B แล้วก็ O นะครับ ความถี่ หมู่เลือด A คือสิบหมู่เลือด B สิบสองหมู่เลือด A B C หมู่เลือด O สิบสี่รวมทั้งหมดมีสี่สิบนะครับสี่สิบคนเหมือนกันนะครับ อ่าทบทวนที่หนึ่งครับทำไงครับก็ขั้นตอนแรกนะครับในการที่เราต้องใช้นะครับ นั่นเองต้องหาขนาดของมุมที่จุดศูนย์กลางของจุดศูนย์กลางวงกลมในการสร้างวงกลมสร้างนะครับในวงกลมนั้นเราเราต้องหามุมที่จุดศูนย์กลางในการสร้างนะครับ หนึ่ง หาอัตราส่วนนะครับหรือสัดส่วนนะครับข้อมูลที่ได้คือเอาข้อมูลที่โจทย์ต้องการตั้ง นะครับความถี่ที่โจทย์ต้องการนะครับเช่นถ้าหมู่เลือด A นั่นเองใช้สิบนะครับความถี่สิบตั้งหารด้วยผลรวมความถี่ก็คือทั้งหมดที่รวมกันนะครับเอาหารได้สี่สิบนะครับ ข้อสอง ข้อมูลจากข้อที่หนึ่งที่อัตราส่วนหรือสัดส่วนที่ได้เนี่ยมาคูณกับสามร้อยหกสิบองศาเราได้มุมที่จุดศูนย์กลางของข้อมูลณจุดนั้นนะครับ ต่อไปเพิ่มเติมการหาร้อยละนักเรียนก็เอาข้อที่หนึ่งสัดส่วนและอัตราส่วนมันมาคูณกับร้อยก็จะได้ร้อยละออกมานะครับ สำหรับข้อที่สองนี้ครูจะใส่ทั้งร้อยละนะครับเพิ่มเติมเข้าไปนะครับอ่ะดูขั้นตอนการทำครับ step ที่หนึ่งครับขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ชั้นหมู่เลือด A ชั้นที่หนึ่งความถี่สิบก็สิบตั้งหารด้วยผลรวมความถี่ทั้งหมดคือสี่สิบนะครับ ทอนออกมาได้หนึ่งส่วนสี่ถูกครับต่อไปหาร้อยละ นักเรียนก็เอาคูณได้หนึ่งร้อย ก็หนึ่ง สี่คูณได้หนึ่งร้อยนะครับสี่หารหนึ่งร้อยได้อะไรยี่สิบห้าก็ได้ร้อยละยี่สิบห้า นะครับต่อไปหาขนาดมุมที่จุดศูนย์กลางนักเรียนก็หนึ่งสี่คูณกับสามร้อยหกสิบองศา เอาสี่หารสามร้อยหกสิบองศาได้เก้าสิบองศาแสดงชั้นที่หนึ่งเนี้ยมุมที่จุดศูนย์กลางคือเก้าสิบองศา โอเคครับอ่าเราเก็บไว้ก่อนนะครับ ต่อไปครับชั้นที่สองหมู่เลือด B ชั้นที่สองนะครับ ก็ใช้สิบสองเป็นตัวตั้งสิบสองหารด้วยสี่สิบ ครับสิบสองส่วนสี่สิบครูทอนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำใช้แม่สี่ตัดสี่ สาม สิบสอง สี่หารสี่สิบได้สิบนั่นเอง นั่นได้สัดส่วนมาเป็นสามส่วนสิบนะครับ ก็หาร้อยละครับเอาสามส่วนสิบมาคูณกับร้อยนะครับสิบหารหนึ่งร้อยได้สิบ สิบคูณสามได้สามสิบก็ได้ร้อยละสามสิบ ต่อไปหาขนาดมุมที่จุดศูนย์กลางนั่นเองก็เอาสามส่วนสิบมาคูณกับสามร้อยหกสิบองศา นะครับก็ได้เท่าไหร่หนึ่งร้อยแปดองศานะครับก็คือเอาสิบไปหาร สามร้อยหกสิบได้สามสิบหก สามสิบหกคูณสามได้หนึ่งร้อยแปดนะครับ โอเคครับชั้นที่สอง ต่อไปครับชั้นที่สาม นะครับชั้นที่สาม หมู่เลือด เอ บี ก็เป็นสี่ส่วนสี่สิบก็ได้สัดส่วนนะครับอัตราส่วนมาหนึ่งส่วนสิบนั่นเองทอนมาได้หนึ่งส่วนสิบ นะครับโอเคนะครับแล้วเอาหนึ่งส่วนสิบเนี้ย มาคูณกับร้อยถ้าเราหาร้อยละนะครับก็ได้สิบร้อยละสิบนั่นเอง หาขนาดจุดศูนย์กลางก็หนึ่งส่วนสิบมาคูณกับสามร้อยหกสิบองศา ก็จะได้สามสิบหกองศา โอเคนะครับทันนะครับ ต่อไป ชั้นสุดท้ายชั้นที่สี่ ก็เป็นสี่ สี่ส่วนสิบนะครับหมู่เลือด โอ มีสิบสี่คูณสิบสี่ในสี่สิบ ทำเป็นเศษส่วนต่ำได้เอาแม่สองตัดสอง เจ็ดสิบสี่ สองหารสี่สิบได้ยี่สิบได้เจ็ดส่วนยี่สิบ นะครับ แล้วเอาตัวเจ็ดส่วนยี่สิบเนี่ยทำร้อยละก็ร้อยมาคูณ ยี่สิบหารร้อยได้ห้า ห้า เจ็ด สาม ห้าก็ได้ร้อยละสามห้า หามุมจุดศูนย์กลางก็เอาสามร้อยหกสิบองศามาคูณเจ็ดส่วนยี่สิบ ก็ได้หนึ่งร้อยยี่สิบหกองศา โอเคไหมครับจากข้อมูลที่เราหามาสี่ สี่ชั้นนะครับปกติเขียนตารางเพิ่มก็จะได้นี่ครับ ชั้นที่หนึ่งร้อยละยี่สิบห้า อ่าจริงไหมครับคุณลองเดินดูนะชั้นที่หนึ่งนะ ชั้นที่หนึ่งร้อยละยี่สิบห้ามุมมุมจุดศูนย์กลางได้เก้าสิบ ชั้นที่สอง นี่ครับสามสิบครับร้อยละสามสิบมุมจุดศูนย์กลางหนึ่งร้อยแปดถูกต้องครับ ชั้นที่สาม ร้อยละสิบถูกต้องครับมุมจุดศูนย์กลางสามสิบหกองศา ชั้นสุดท้าย ร้อยละสามสิบห้าถูกต้องครับมุมจุดศูนย์กลางหนึ่งร้อยยี่สิบหกครับอันนี้ลองรวมร้อยละได้ร้อยพอดีอันนี้รวมกันทั้งหมดได้สามร้อยหกสิบองศาพอดี โอเคครับจากข้อมูลนี้นำมาสร้างครับ แผนภูมิวงกลมครับ เริ่มแรกครับก็สร้างวงกลมขึ้นมาถูกไหมครับเอาเลื่อนมาก่อน ลากส่วนเส้นตรงเชื่อมนะครับเอาแนวนี้ครับง่ายดีครับ อ่าจากตารางที่เราได้ครับ เอามุมครูใช้มุมจุดตรงกลางก่อนเลยครับง่ายดีเก้าสิบองศานั่นเรียกว่าครึ่งวงกลมนะครับ ครูใช้ครึ่งวงกลม มาวัดเลยครับ ตรงนี้มันทาบพอดีนะ วัดเก้าสิบองศาเอาให้ทาบให้เสมอนะครับ อ่านี่ครับเก้าสิบองศาตรงนี้ก็เส้นนี้ถูกไหมครับ นี่นะอ่าแล้วขีดเส้นเชื่อมครับนี่เก้าสิบองศาดึงมาครับ นี่ครับได้เก้าสิบองศานะครับ โอเคนะครับต่อไปครับ ชั้นที่สอง หนึ่งร้อยแปดองศานี่ครับหนึ่งร้อยแปดองศาวัดครับทวนเข็มครับสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยแปดตรงนี้กับหนึ่งร้อยสิบตรงนี้ครับอยู่ประมาณตรงนี้นะครับในขีดเส้นเชื่อมครับ นี่ครับหนึ่งร้อยแปดองศาคุณดึงออกมาครับทันนะครับ ต่อไปอันที่สามครับสามสิบหกองศา สามองศาครับสิบ ยี่สิบ สามสิบนี่ครับแค่สามสิบ ทันไหมครับ สามสิบองศาตรงนี้ครับเกือบถึงสี่สิบตรงนี้นะครับประมาณนี้นะครับนี่ขีดเส้นเชื่อม เห็นไหมครับสามสิบหกองศาอ่าดึงนะครับ สุดท้ายอันที่สี่นักเรียนไม่ต้องไม่ต้องเขียนถูกไหมครับ เพราะว่าหนึ่งร้อยยี่สิบองศาพอดีตรงนี้หนึ่งร้อยยี่สิบองศานะครับไม่ต้องไม่ต้องทำนะครับ อ่าให้สวยงามครูใส่ สีครับ อ่าได้สีสีออกมาเห็นไหมครับ ต่อไปครูจะใส่ร้อยละที่ครูหามานะครับร้อยละ นี่ครับ เห็นไหมฮะชั้นที่หนึ่ง นี่ครับตรงที่เราหาไหมครับนี่ครับ ชั้นที่หนึ่ง ร้อยละยี่สิบห้าเห็นไหมครับ มุมจุดศูนย์กลางเก้าสิบองศาชั้นที่สองกรุ๊ป B ครับกรุ๊ป B ครับ อ่าโอเขียนก่อน อันนี้ A ครับ A อันนี้หมู่ B อันนี้ A B อันนี้ O โอเคไหมครับ อ่ากรุ๊ป B เท่าไหร่ครับร้อยละสามสิบนะครับร้อยละสามสิบนะครับ แล้วก็มุมจุดศูนย์กลางหนึ่งร้อยแปดองศา ครับ กรุ๊ป A B ร้อยละสิบนี่ครับร้อยละสิบนะครับหรือ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ครับ มุมจุดศูนย์กลางสามสิบหกองศาตรงนี้สามสิบหกองศาเห็นไหมครับ สุดท้าย กรุ๊ป O ร้อยละสามสิบห้านะครับร้อยสามสิบห้าหรือ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มุมก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบหกองศา โอเคไหมครับทันนะครับ ข้อที่สามครับจงสร้างแผนภูมิรูปวงกลมนะครับมีหมู่เหมือนเดิมครับคือใช้หมู่เลือดเดิมครับ A B A B O นะครับความถี่เปลี่ยนแปลงครับคนมีทั้งหมดหกสิบคนนะครับอ่าคุณจะดูขึ้นนิดหนึ่งครับขั้นแรกกันครับ step แรกครับหาถูกครับ ชั้นที่หนึ่งครูเริ่มชั้นที่หนึ่งก่อนนะครับ เก้าสิบแปดส่วนหกสิบเราต้องหาสัดส่วนหรืออัตราส่วนมาก่อนนะครับ เอาแม่หกหารหก สามสิบแปด หกหารหกสิบได้สิบได้สามส่วนสิบทำเป็นร้อยละครับ ก็ร้อยมาคูณได้ร้อยละร้อยละสามสิบหรือต่อไปแล้วก็หามุมจุดศูนย์กลางก็คูณเอาตัวเนี้ย คูณได้สามร้อยหกสิบองศานะครับ ก็ได้หนึ่งร้อยแปดองศา ทำนะครับ อ่าครูดูตารางเลยครับที่ครูทำมาเรียบร้อยนะครับนั่นเองได้เห็นนะครับ ครับ ชั้นที่หนึ่งร้อยละสามสิบถูกต้องนะครับ มุมจุดศูนย์กลางหนึ่งร้อยแปดองศาต่อชั้นที่สองเลยนะครับ ยี่สิบสองส่วนหกสิบก็ได้หนึ่งส่วนห้าเอาหนึ่งส่วนห้าคูณร้อยได้ร้อยละยี่สิบถูกต้องครับมุมจุดศูนย์กลางเจ็ดสิบสององศาถูกต้องครับ ต่อไปชั้นที่สามครับ ก็ยี่สิบส่วนหกสิบเป็นหนึ่งส่วนสามคูณได้ร้อยก็ร้อยละสามสิบสามจุดสามสาม มุมจุดศูนย์กลางร้อยร้อยร้อยยี่สิบองศาถูกต้องนะครับชั้นสุดท้ายชั้นที่สี่ นี่ครับ ได้ร้อยละสิบหกจุดหกเจ็ดมุมจุดศูนย์กลางหกสิบองศา ขั้นตอนนี้ทำได้นะครับที่เราทำมา ครับเสร็จแล้วก็ไปสร้างวงกลมครับ สร้างวงกลมขึ้นมาหนึ่งวงครับ มานะครับดูตารางประกอบนะครับจะเห็นนะ อ่าครูขอไวเลยนะครับ อันแรกได้ครับวัดหนึ่งร้อยแปดองศาครับ ครับต่อไปอันที่สองอันนี้กรุ๊ป A นะครับกรุ๊ป B เท่าไหร่ครับเจ็ดสิบสององศากรุ๊ป B เจ็ดสิบสององศากรุ๊ป เอ บี หนึ่งร้อยยี่สิบองศา ครับ กรุ๊ป O หกสิบองศา นี่ครับ ฐานนะครับเอาใส่สีครับจะเห็นนะฮะต่อไปกูใส่เปอร์เซ็นต์เข้าไปช่วยนะครับ กรุ๊ป A นะครับ กรุ๊ป A นี่ครับเลือดกรุ๊ป A หรือหมู่ A สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นมุมก็หนึ่งร้อยแปดองศากรุ๊ป B ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มุมก็คือเจ็ดสิบสององศากรุ๊ป เอ บี อันนี้มาสู่กรุ๊ป เอ บี นะฮะ สามสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ มุมหนึ่งร้อยยี่สิบองศา สุดท้ายกรุ๊ป O ครับนี่ครับ O สิบหกจุดหกเจ็ด องศานะครับมุมคิดเป็นหกสิบองศา โอเคไหมครับได้นะครับสำหรับวันนี้ขอนำเสนอเพียงนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ